สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Acc Talk Podcast ค่ะ พื้นที่ของคนบัญชีภาษี ที่เราจะมาพูดเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เพราะเราเชื่อค่ะว่า ความรู้บัญชีและภาษีที่ใช้ได้จริงนั่นแหละ คือพลังสำคัญเลยในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจแล้วก็ชีวิตค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งค่ะ ในมาตรฐาน TFRS for NPAEs ตัวปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บทที่ สิบหก ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเอ่อหลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่บ้าง ก็คือเรื่องประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น แล้วก็สินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้น สามคำนี้ฟังดูเผินๆอาจจะคล้ายกันนะคะ แต่จริงๆ แล้วมีผลต่องบการเงินต่างกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าแก่นแท้ของมันคืออะไร ต่างกันยังไงอ้างอิงจากตัวมาตรฐานแล้วก็เอกสารประกอบต่างๆนะคะเออลองเริ่มจากภาพรวมง่ายๆก่อนดีไหมคะคำว่าประมาณการหนี้สินเนี่ย ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ มันจะคล้ายๆกับอะไรคะ เหมือนบิลค่าใช้จ่ายที่เรารู้ว่าต้องจ่ายแน่ๆ แต่เออยังไม่รู้ยอดเป๊ะๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ภาพนั้นก็ใกล้เคียงครับ คือเรารู้แน่ ๆ ว่ามีภาระต้องจ่าย แต่จังหวะเวลาหรือจำนวนเงินมันยังไม่นิ่ง จุดสำคัญเลยนะครับ มันอยู่ที่ความแน่นอนของภาระผูกพันกับเรื่องจำนวนเงินหรือจังหวะเวลานี่แหละครับ
ค่ะ ความแน่นอน
ครับสำหรับประมาณการหนี้สินเนี่ยกิจการต้องมีภาระผูกพันในปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ในอดีต
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องมีความเป็นไปได้ เขาใช้คำว่าค่อนข้างแน่นะครับ ที่จะต้องเสียทรัพยากรออกไปเพื่อจ่ายชำระ
ค่อนข้างแน่ นี่คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โอกาสเกิดมากกว่าไม่เกิด แล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องประมาณมูลค่าได้แบบน่าเชื่อถือด้วย ถ้าเข้าครบ สาม เกณฑ์นี้เลยนะครับ ตามย่อหน้า สิบหกจุดหก เนี่ย ก็ต้องรับรู้เป็นหนี้สินในงบแสดงฐานะการเงินเลยครับ
อ๋อค่ะ คือต้องครบทั้ง สาม ข้อถึงจะบันทึกเป็นหนี้สิน
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต่างออกไป คือมันยังไม่แน่ไงครับ อาจจะเป็นภาระผูกพันที่อาจจะมีหรือมีอยู่แล้วแต่ยังไม่เข้าเกณฑ์รับรู้เมื่อกี้นี้
เช่น
อะไรแบบนี้ครับ พวกนี้เนี่ยเราจะไม่บันทึกเป็นหนี้สินในงบนะครับ แต่ต้องไปเปิดเผยข้อมูลไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงินแทนตามย่อหน้า สิบหกจุดสี่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าไม่ชัวร์พอหรือวัดมูลค่าไม่ได้ ก็แค่เปิดเผยไม่ต้องลงเป็นหนี้สิน
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งการแยกตรงนี้ให้ถูกเนี่ยสำคัญมากครับ มันสะท้อนความเสี่ยงของกิจการในงบต่างกันเลย
ค่ะ แล้วเมื่อกี้พูดถึงภาระผูกพัน เห็นว่ามี สอง แบบ คือตามกฎหมายกับจากการอนุมาน ตัวภาระผูกพันจากการอนุมาน หรือ constructive obligation เนี่ยค่ะ มัน น่าสนใจดี มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ถ้าไม่มีกฎหมายหรือสัญญามาบังคับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบริษัทไปประกาศนโยบายว่าจะดูแลสิ่งแวดล้อม แถวๆที่ตัวเองอาจจะทำปนเปื้อนไว้ ถึงแม้ตอนนั้นจะยังไม่มีกฎหมายบังคับเป๊ะๆเนี่ย แบบนี้ถือว่าบริษัทสร้างภาระผูกพันให้ตัวเองแล้วหรือยังคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ตัวภาระผูกพันตามกฎหมาย อันนั้นตรงไปตรงมาเนาะ มาจากสัญญาหรือตัวบทกฎหมาย แต่ไอ้เจ้าภาระผูกพันจากการอนุมานเนี่ยเอ่อมันเกิดจากการกระทำของกิจการเองเลยครับ ที่ไปสร้างความคาดหมายอย่างสมเหตุสมผลให้กับคนอื่นๆ หรือสาธารณชน
สร้างความคาดหวัง
ใช่ครับ ทำให้คนอื่นเขาเชื่อว่ากิจการจะรับผิดชอบแน่ ๆ เช่น การประกาศนโยบายต่อสาธารณะแบบจริงจัง หรือแบบแผนปฏิบัติที่ทำมาตลอด จนคนเขาคาดหวังไปแล้ว อย่างกรณีที่ยกมาเรื่องประกาศว่าจะทำความสะอาดพื้นที่ปนเปื้อนเนี่ย ถ้าการประกาศนั้นมันชัดเจนพอ แล้วก็ทำให้คนในพื้นที่ หรือสาธารณชนเขาเกิดความคาดหวังอย่างสมเหตุสมผลจริง ๆ อันนี้แหละครับคือตัวอย่างของเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดภาระผูกพันได้เลย แม้จะยังไม่มีกฎหมายบังคับณตอนนั้นก็ตาม
อ๋อ คือการกระทำหรือคำพูดก็ผูกมัดตัวเองได้ ถ้ามันทำให้คนอื่นคาดหวังอย่างสมเหตุสมผล
ครับ ซึ่งการจะตัดสินว่ามันสมเหตุสมผลไหมเนี่ย ก็ต้องใช้วิจารณญาณทางวิชาชีพเข้ามาช่วยประเมินด้วยครับ พอเรารู้แล้วว่ามีภาระผูกพัน ไม่ว่าจะตามกฎหมายหรือจากการอนุมาน ขั้นต่อไปก็คือการวัดมูลค่า มาตรฐานบอกว่าให้ใช้ประมาณการที่ดีที่สุด best estimate ของรายจ่ายที่คาดว่าจะต้องใช้จ่ายไป เพื่อชำระภาระผูกพันนั้นณวันสิ้นรอบนะครับ
ประมาณการที่ดีที่สุด
ครับ เหมือนเราเอารถไปซ่อมอู่ ช่างเขาก็จะประเมินค่าซ่อมจากประสบการณ์ ความรู้ณตอนนั้นว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ นั่นแหละครับคล้ายๆกัน
เห็นภาพเลยค่ะ แสดงว่าการกระทำคำพูด นโยบายต่างๆ ก็มีผลผูกพันได้เหมือนกัน ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ทีนี้พลิกมาดูอีกฝั่งบ้างค่ะ สินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้นหรือ contingent asset อันนี้หลักการดูจะเอ่อเข้มงวดกว่าฝั่งหนี้สินเยอะเลย ทำไมเราถึงไม่ค่อยอยากจะให้รับรู้รายการพวกนี้ในงบการเงินล่ะคะ
ใช่เลยครับ ฝั่งสินทรัพย์นี่หลักการจะค่อนข้างระมัดระวังกว่ามาก ตามหลักความระมัดระวัง prudence นะครับ คือเราจะไม่รับรู้สินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้นเลยนะครับ จนกว่าจะมีความเสมือนแน่นอน virtually certain ว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจนั้นเข้ามาจริง
โห ต้องเสมือนแน่นอนเลยเหรอคะ ระดับความชัวร์นี่สูงกว่าค่อนข้างแน่ เยอะเลยสิคะ
ๆ ใช่ครับ สูงกว่ามาก ถ้าแค่มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ว่าจะได้ประโยชน์เนี้ยยังรับรู้ไม่ได้นะครับทำได้แค่เปิดเผยข้อมูลในหมายเหตุเท่านั้น
อืม แค่เปิดเผย
ครับ ที่ต้องเข้มงวดแบบนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้งบการเงินแสดงภาพที่ดูดีเกินจริงไงครับ จากการรับรู้รายได้หรือสินทรัพย์ ที่มันยังไม่แน่นอนว่าจะได้มาจริง ๆ หรือเปล่า สรุปง่ายๆก็คือด้านหนี้สินเนี่ย ถ้าแค่ค่อนข้างแน่ แล้วก็วัดมูลค่าได้ ก็น่าจะต้องรับรู้แล้ว แต่ด้านสินทรัพย์ต้องรอจนเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเสมือนแน่นอนจริง ๆ ถึงจะรับรู้ได้ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ต่างกันเพราะมุมมองเรื่องความระมัดระวังนี่เอง สรุปแล้วการที่เราจะเข้าใจแล้วก็แยกแยะรายการทั้ง สาม ประเภทนี้ให้ถูกต้องเนี่ย มันส่งผลกระทบสำคัญต่อกิจการที่ใช้ TFRS for N P N P Es ยังไงบ้างคะในภาพรวม
โอ้โห สำคัญมากเลยครับ เพราะมันกระทบโดยตรงเลย ทั้งตัวเลขในงบแสดงฐานะการเงิน พวกหนี้สินต่างๆ นะครับ แล้วก็กระทบงบกำไรขาดทุนด้วย จากค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับรู้จากประมาณการหนี้สิน
ค่ะ กระทบทั้งสองงบหลักเลย
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยผู้ใช้งบการเงินเขาใช้ในการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ นักลงทุนหรือผู้บริหารเอง การจะประเมินว่ามันค่อนข้างแน่หรือยัง การประมาณมูลค่ามันน่าเชื่อถือพอไหม หรือจะตัดสินใจว่าแค่เปิดเผย หรือต้องรับรู้เป็นตัวเลขในงบเลย ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการใช้วิจารณญาณทางวิชาชีพ professional judgment อย่างมากเลยครับ
ต้องใช้ดุลยพินิจเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม แล้วก็เรื่องการเปิดเผยข้อมูลในหมายเหตุก็สำคัญไม่แพ้กัน ต้องให้ข้อมูลเพียงพอ ให้คนอ่านงบเขาเข้าใจถึงลักษณะของรายการ ความไม่แน่นอนต่างๆ รวมถึงผลกระทบทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย และที่สำคัญอีกอย่างคือ ประมาณการพวกนี้ต้องมีการทบทวนทุกสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีนะครับ เพราะสถานการณ์ข้อมูลหรือความคาดหมายต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ได้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้น แล้วก็สินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ดิฉันขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ ในยุคสมัยนี้ที่เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมหรือประเด็น อี เอส จี ต่างๆ มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะคะ ลองคิดดูว่าการกระทำบางอย่าง หรือนโยบายบางเรื่องของกิจการในวันนี้ ที่อาจจะยังดูเหมือนไม่ใช่ภาระผูกพันที่ชัดเจนตามกฎหมาย มันมีโอกาสแค่ไหนค่ะที่ในอนาคตอันใกล้นี้มันจะถูกตีความหรือกลายเป็นภาระผูกพันจากอนุมาน ที่กิจการจะต้องรับรู้เป็นประมาณการหนี้สินในงบการเงิน เป็นโจทย์ที่น่าคิดนะคะสำหรับทั้งนักบัญชีแล้วก็ผู้บริหารในยุคนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง Acc Talk Podcast นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนักบัญชีรู้ว่า ภาษาบัญชีดีๆ ฟังได้ที่นี่ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุชาพุทธิกุลสาคร อาจารย์บัญชีและผู้สอบบัญชีภาษีอากรค่ะ สวัสดีค่ะ